มะเขือ เหลือเยอะขึ้นเยอะเกิน ไม่รู้จะทำอะไรกิน วันนี้ก็เลยทำเมนูเดิมๆ แจ่วมะเขือครับ พริกกระเทียมตำเลย มะเขือต้มไว้แล้ว เอาแบบเละๆนะ มะเขือเละมาก ตำง่าย ตำแจ่วมะเขือต้องใช้ความระมัดระวังนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันจะกระเด็นเข้าตา มะเขือนะครับ บางคนก็ตำละเอียด บางคนก็ตำแบบไม่ละเอียดแบบเป็นชิ้นเหลือนิดๆ แต่ผมตำละเอียด พอละเอียดแล้วเราก็ปรุงเครื่องเลยนะครับ อันดับแรกก็ใส่นี่ลงไปเลย น้ำปลาร้า ผงนัว น้ำปลานิดเดียว ผักชีใบยาวใส่เยอะๆเลยนะครับ หอมดี พอดีเลย ใส่ผักชีใบยาวลงไป บางที่นะเขากินได้เลยแบบนี้เสร็จแล้วเรียบร้อย แต่ของผมยังไม่เสร็จนะครับ จะเอาไปผัดใส่กับหมูนะครับ เจียวหอมนะครับ เจียวหอมให้หอม เสร็จแล้วเราก็ใส่หมูบดลงไป หอมมากๆเลยครับเพื่อนๆ ผัดให้เข้ากันครับ ไม่ต้องนานเดี๋ยวก็สุกแล้ว เพราะว่าหมูมันสุกแล้ว สำหรับใครที่ชอบเผ็ดๆนะครับ นี่เลย ใส่ลงไปได้เลยลูกโดด เสร็จเรียบร้อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับ แจ่วมะเขือ น่าทานไหมครับ รับประกันความอร่อย เยี่ยม